จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับยายนวลช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้ยายนวลสิมาพายำผักกะเดาค่ะ ยำผักกะเดาใส่ปลาค่ะ ปกติจะใส่ปลาทู แต่ยายนวลสิใส่ปลานิลทอดกับปลาข่อค่ะ ปลาข่อที่เฮากินบ่หมดแล้ว ยายนวลสิเอามาลองเฮ็ดเบิ่งค่ะว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ขั้นตอนแรกเฮามาลวกผักกะเดากันก่อนค่ะ ยายนวลใส่ เอาผักกะเดามา แล้วเราก็ลองแช่เกลือค่ะ ล้างน้ำแล้วเราก็แช่เกลือนิดนึง แล้วเราก็นำไปลวกจ้ะ ไป ยายนวลพาไปเบิ่งตอนลวกจ้ะ เอาค้างหม้อให้เดือดจ้า แล้วเราก็ใส่เกลือลงไป เพื่อเขาสิบ่ขมหลายจ้ะ ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่ง ช้อนกว่าๆ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำผักกะเดาลงลวกเลยจ้ะ บ่ต้องลวกโดนค่ะ ลงลวกเลยค่ะ ลวกโดนหลายเขาสินี่โพด นี่จ้า หลังจากที่เราออกจากน้ำร้อนแล้ว เราก็มาแช่ด้วยน้ำเย็นจ้า น็อกเขาไว้ด้วยน้ำเย็นค่ะ เขาสิได้สีสดใสจ้ะ สีเขียวเป็นตากินค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายนวลมาพาเฮ็ดน้ำยำมันเลยค่ะ จ้ะ พ้อกันกับยายนวลจ้ะ ค่ะ มาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยจ้ะ สะเดาหลังจากที่เราลวกแล้ว เราเด็ดเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้หอมแดงจ้า น้ำมะขามเปียกค่ะ ยายนวลเตรียมน้ำมะขามเปียกไว้พร้อม เพื่อมันผสมจ้ะ น้ำตาลปี๊บจ้า อันนี้เนื้อปลาที่ยายนวลทอดแล้วกินบ่หมดแล้วก็พริกขี้หนูจ้ะ หั่นมะนาวไว้ด้วยจ้ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนการปรุงเลยจ้ะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้ะ เอามาลองเฮ็ดกินคือกันค่ะ ยายนวลก็บ่เคยคือกันค่ะ ตอนแรกใส่พริกจ้า น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ยายนวลย้านมันบ่เปรี้ยวค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาประมาณช้อนกว่าๆ นี่ล่ะจ้ะ ยายนวลก็ย้านมันเค็มคือกันค่ะ อันนี้ค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็มาลุ้นนำกันล่ะจ้ะพี่น้อง น้ำมะขามเปียกหน่อยหนึ่งค่ะ อันนี้มะขามเปียกเก่าพอดีค่ะ นึ่งไว้มันก็เลยดำค่ะ เอาสะเดาลงเลยจ้ะ ตามด้วยเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาเหลือหลายจ้ะ ยายนวลได้ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ เติมปลาอีกนิดนึงเนาะค่ะ น้ำมะขามเปียกให้หมดเลย เผ็ดบ่น้อวันนี้เนาะ บ่เปรี้ยวปานใดค่ะ เอามาอีกนิดนึง อันนี้มะนาวหน่วยหนึ่งพอดีค่ะ พอดียายนวลเอาเคิ่งหน่วย มันบ่นี่ มันบ่เปรี้ยวปานใดค่ะ ยายนวลซิมเบิ่งอีกนิดนึงก่อนนะจ๊ะเด้อ พอดีค่ะ แต่ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกหลายกว่านี้ได้ก็ได้เด้อค่ะ อันนี้ใส่บ่หลาย อ่ะ เฮาลองตัดด้วยพริกป่นจักหน่อยค่ะ เพื่อมันสิเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่าพริกยายนวลบ่ค่อยหลายจ้ะ ก็เลย วันนี้ย้านมันเผ็ด มันเป็นพริกขี้หนูสวนนำนะ จ้า หน้าตาค่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ค่ะ หลังจากที่ยายนวลยำเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ละจ้ะ นี่นะคะ นี่คือยำผักกะเดาใส่ปลาทอด ปลาข่อทอด แล้วก็ปลา พวกปลานวลจันทร์ที่ยายนวลทอดให้หลานกินตอนเช้าไปโรงเรียนกินบ่หมดค่ะ หลังจากนั้นยายนวลก็เก็บ ที่หลานกินบ่หมดค่ะ มารวมๆ กัน แล้วก็มาลองยำเบิ่ง ผักกะเดาก็เอามาจากบ้านค่ะ ไข่ก็ไข่เป็ดเจ้าของเลี้ยงเองค่ะ ค่ะ จั่งใดผู้ใดอยากลองไปเฮ็ดเบิ่งคือยายนวลก็ได้เด้อค่ะ เฮาบ่ต้องจำกัดสูตรอิหยังมากมายค่ะ สูตรก็ง่ายๆ คือยายนวลเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะ มีหอมแดง มีน้ำมะขามเปียก มีบักนาว มีพริกป่น มีหยัง พริกเขียวเฮานี่ล่ะค่ะ ก็หั่น อันใดแซ่บก็เอาลงเลยค่ะ สูตรง่ายๆ ค่ะ สูตรบ้านๆ บ่มีสูตรตายตัวดอกค่ะ สูตรตายตัวบ่มีดอกค่ะ สำหรับกับข้าวบ้านเฮา มันอยู่ที่ลิ้นเฮาว่ามันพอใจหรือบ่พอใจค่ะ ค่ะ คันจั่งใดผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ นี่ล่ะง่ายๆ จ้ะ สไตล์ยายนวลค่ะ จั่งใดยายนวลก็ฝากขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายนวลกับน้องพลอยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อ เพื่อเป็นให้ยายนวลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวลกับน้องพลอยค่ะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า